มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ฉลองพระชนมายุเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี วันที่ 8 มกราคม 2566 เวลา 17:44 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ฉลองพระชนมายุสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเจริญพระชนมายุบรรจบครบ 3 รอบปีเถาะนักษัตร พุทธศักราช 2566 ตามราชประเพณี ถือว่าทรงเจริญวัยสามารถรับสนองพระราชภารกิจ ในฐานะพระบรมวงศ์ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลตามพระราชประเพณี ครั้นเสด็จถึง เสด็จเข้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ รัชกาลที่ 9 ณ พระแท่นพระนพปดลมหาเศวตฉัตร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงจุดเทียนพระมหามงคล เทียนเท่าพระองค์ และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูป เทวรูป เทวดานพเคราะห์ องค์อภิบาล และองค์แทรกพระชนมายุ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และถวายพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุครบ 3 รอบ แด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ 37 รูป เจ้าหน้าที่กรมการศาสนา อาราธนา พระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และทำน้ำพระพุทธมนต์ จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระราชาคณะถวายศีล และถวายพระธรรมเทศนากัณฑ์หนึ่งจบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ถวายเครื่องไทยธรรมบูชา กัณฑ์เทศน์และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานน้ำพระมหาสังข์ใบมะตูม ทรงเจิม ขณะนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา เสด็จพระราชดำเนินกลับ ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ